ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ Psel Channel อีกแล้วเช่นเคยนะคะ ก็คือตามปกคลิปเลยค่ะทุกคน เซลจะมาแชร์ประสบการณ์การขึ้นรถที่จีนนะคะ ทุกคนทุกประเภทที่เซลเคยขึ้นมาเลยเนาะ คือประสบการณ์นี้ที่เซลจะแชร์ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่จะไปเรียนจีนในอนาคตนะคะ ทุกคน เพราะว่าก็อย่างที่บอกอะเราเป็นนักศึกษาการที่นั่งรถเมล์รถบัสรถไฟฟ้าความเร็วสูง หรือว่ารถไฟปกติก็น่าจะได้มีโอกาสนั่งบ่อยๆ กันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเซลก็จะมาแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะก่อนที่จะไปดูเซลก็ฝากกด like กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้กำลังใจเซลด้วยนะคะโอเคค่ะทุกคนคือเซลจะแยกประเภทรถที่จีนเป็น 4 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ทุกคนก็คือเป็นรถบัสนะคะ ทุกคนเป็นรถเมล์แล้วก็เป็นรถไฟปกตินะคะ ทุกคนก็คือรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็คือมี 4 ประเภทใหญ่ ๆ นะคะ รถประเภทแรกนะคะ ทุกคนที่เซลได้นั่งตอนที่เซลไปถึงจีนเนาะรถบัสนะคะ ทุกคนมันจะมีราคาแตกต่างกันไปเนาะแต่เซลชอบรถบัสที่จีนนะคะ ทุกคนคือมันจะมีประมาณว่าเราจะไปซื้อตั๋วก็คืออารมณ์เหมือนที่ไทยแหละค่ะทุกคนไปซื้อตั๋วแล้วก็โอเคยื่นขึ้นไปแล้วก็เราก็นั่งแล้วก็จะมีคนตรวจ แต่ว่าเซลชอบตรง safety ตรงที่จีนเขาจะบังคับให้เรารัดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ทุกคนก็คือรถนี้เซลมีโอกาสนั่งจากสนามบินไปที่มหาลัยเซลนะคะ ทุกคนก็คือค่อนข้างสะดวกสบายที่นั่งกว้างนะคะ ทุกคนแต่ว่าไม่ดีตรงที่ว่ามันไม่ค่อยเปิดแอร์แอร์มันไม่ค่อยเย็นค่ะทุกคนเซลไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเมืองเขามันไม่ได้หนาวหรือว่ามันไม่ได้ร้อนมากเขาก็เลยแบบว่าไม่ค่อยติดแอร์ที่รถกันหรือเปล่า อันนี้เซลก็ไม่รู้นะคะทุกคนคือรถบัสนะคะ ทุกคนมันก็ไม่มีอะไรแชร์มากนะคะ ทุกคนเพราะว่าเซลก็ไม่เคยนั่งไปที่อื่นเลยนะคะ ทุกคนเซลก็นั่งแค่สนามบินไปมอสนามบินไปมออย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรแชร์มากมายนะคะ ส่วนราคาของมันนะคะ ทุกคนเซลนั่งเป็นราคา 88 เหรียญนะคะ ทุกคนใช้เวลานั่งประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆถึง 3 ชั่วโมงนะคะ ประเภทที่ 2 ก็คือรถเมล์นะคะ ทุกคนคือพูดเลยว่าน่าจะเป็นรถที่เซลใช้งานบ่อยที่สุดแล้วนะคะ รถเมล์ที่จีนนะคะ ทุกคนเซลบอกเลยว่าประทับใจมากส่วนตัวเซลชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนดีกว่ารถเมล์ไทยแสนล้านเท่า พูดเลยไม่ได้พูดเกิน ดีกว่ารถเมล์ไทยแสนล้านเท่า ราคาก็ยังถูกกว่าอีกนะคะ ทุกคนรถเมล์ที่จีนมีหลายแบบนะคะ ทุกคนจะมีชั้นเดียว มี 2 ชั้น แล้วก็จะมีแบบ 2 ชั้นแบบมี outdoor ข้างบนอ่ะคือมันแบบเลิศมากนะคะทุกคนแล้วเซลก็ชอบตรงที่ว่ารถเมล์ที่จีนนะคะ ทุกคนมันจะมีทางขึ้นแล้วก็ทางลงแบบว่าอย่างชัดเจนนะคะ ทุกคนสมมติว่านี่เป็นรถคันนะคะนี่คือหัวค่ะ หัวรถเมล์นี่คือหางรถเมล์นะคะ ทุกคนเขาจะให้เราขึ้นไปที่หัวนะคะ ทุกคนแล้วใครที่ลงก็ลงมาจาก ตรงหางรถนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นนะมันจะไม่มีการเดินสวนกันอย่างนี้เป็นเด็ดขาดเลยนะคะ ทุกคนมันจะทำให้การจราจรแบบว่า ไม่ติดขัดนะคะทุกคนในการขึ้นหรือว่าลงรถเมล์เนาะแล้วเซลชอบอย่างหนึ่งก็คือเขาให้จ่ายเงินตรงหน้ารถเมล์โดยที่ไม่ต้องมีกระเป๋ารถเมล์มาพูดหรือว่ามาทำกริยาที่ไม่ดีกับเราเลยนะคะทุกคนเราขึ้นไปแล้วแค่แบบหยอดเงินตรงที่ตู้หยอดเงินที่เขามีหรือว่าถ้าเป็นคนจีนปัจจุบันนี้เขาก็มีการ์ดนะคะทุกคนติ๊ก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 ค่ารถเมล์เลยแต่ว่าเราที่เป็นคนต่างชาติเซลหาทางทำแล้วมันก็ยังทำไม่ได้นะเราก็เลยต้องหยอดเงิน ต่อไปนะคะทุกคนสำหรับเมืองเซลนะคะทุกคนตอนเซลไปแรกๆนะคะทุกคนค่าโดยสารรถเมล์จะเป็น1หยวนตลอดสายนะคะทุกคนก็คือประมาณ5บาทไทยนี่แหละแล้วหลังจากที่เขาปรับปรุงเมืองนะคะทุกคนเมืองของเซลก็เพิ่มค่ารถเมล์เป็น2หยวนตลอดสายนะคะทุกคนก็แค่10บาทเองก็คือถือว่าถูกมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่านั่งตลอดสายเลยจะนั่งไปที่ไหนก็ได้เพื่อนเซลก็มีแบบคนที่ชอบประมาณว่าขึ้นไปนั่งรถเมล์เล่นอะไปถึงสุดสายแล้วก็นั่งมาก็คือ20บาทก็คือนั่งชมวิวชมเมืองอะไรเพื่อนเซลชอบทำแต่ว่าเซลไม่ชอบเพราะว่าเซลขี้เกียจนะคะทุกคนส่วนที่อื่นนะคะทุกคนค่าโดยสารรถเมล์ก็จะมีตั้งแต่2หยวน3หยวนเซลเคยนั่งมานะคะทุกคนเซลเคยนั่งแค่ราคาเท่านี้นะเซลเคยนั่งรถเมล์ที่ คุนหมิงนะคะทุกคนคือเซลไม่ได้เรียนที่ตัวคุนหมิงนะบอกไว้ก่อนคือเวลาเซลไปเที่ยวคุนหมิงเซลก็นั่งรถเมล์ที่คุนหมิงบ่อยมันก็จะมีแบบ2หยวน3หยวนรถเมล์ที่คุนหมิงบางอันก็จะมีติดแอร์บางอันก็ไม่มีนะคะทุกคนหรือว่าเซลจำผิดว่ามันมีติดแอร์วะ ไม่แน่ใจนะคะทุกคนแต่ว่าเซลชอบรถเมล์ที่คุนหมิงที่มันจะมีชั้น2นะคะทุกคนที่มันจะมีโซน outdoor นะคะทุกคนเซลชอบมากตรงนี้แต่ว่าตัวเซลเองยังไม่เคยมีโอกาสนั่งรถเมล์ที่ชั้น2ที่มันเป็น outdoor นะคะทุกคนแต่ว่าอยากนั่งมากแต่ว่าเราไม่ได้ไปทางนั้นไง เราไม่รู้จะนั่งไปทำไมนะคะแล้วก็รถเมล์อีกประเภทหนึ่งที่เซลเคยนั่งก็คือรถเมล์ที่เมืองฉางซานะคะทุกคนก็คือหูหนานฉางซานี่แหละค่ะทุกคนใช่ค่ะเมืองหูหนานเป็นเมือง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเมืองหลวงของมณฑลไม่ใช่เมืองหูหนานสิโอ้ยบ้า เมืองฉางซานะคะทุกคนเป็นเมืองหลวงของมณฑลหูหนานนะคะเราก็มีโอกาสได้ไปเนาะไปเที่ยวไปทำอะไรเดี๋ยวจะเล่าอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะคะทุกคนแล้วก็มีโอกาสนั่งนะคะทุกคนรถเมล์ที่นี่จะเป็นรถเมล์ที่ติดแอร์แทบจะทุกคันเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเมือง ฉางซาเนี่ยค่อนข้างร้อนนะคะทุกคนตอนที่เซลไปอ่ะร้อนกว่าไทยนะคะทุกคนคือร้อนมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นรถเมล์ของเขาก็จะติดแอร์แทบจะทุกคันเลยนะทุกคนคือขึ้นไปคือหลับเลยนะคะทุกคนเซลหลับบ่อยมากนะคะทุกคนตอนนั่งรถเมล์ที่ฉางซานะคะก็คือเย็นสบายดีมากนะคะทุกคนเซลก็อยากภาวนาว่าให้เมืองที่เซลอยู่ติดแอร์บ้างก็ได้นะคะทุกคนถึงแม้อากาศมันจะไม่ได้ร้อนมากแต่ว่าฉันก็อยากนั่งเย็นๆบ้างนะคะส่วนค่าโดยสารของเมืองฉางซาเซลก็เคยนั่งตั้งแต่2หยวน3หยวนนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วเรื่องรถเมล์นะคะทุกคนต่อไปก็คือรถไฟนะคะรถไฟธรรมดานะคะทุกคนเซลมีโอกาสนั่ง ไม่กี่ครั้งไม่ใช่ไม่กี่ครั้งสิเซลมีโอกาสนั่งบ่อยนะคะทุกคนแต่ว่าเซลนั่งไปแค่คุนหมิงแล้วก็เมืองที่เซลอยู่ก็คือเมืองฉีจิ้งนะไปกลับไปกลับนี้นะคะทุกคนคือรถไฟปกตินะคะทุกคนมันจะมีราคา ที่เซลนั่งนะคะ จะมีหลายราคาแล้วแต่ระยะทางนะคะ เซลนั่งปกติก็คือ 23.5 เหรียญคือมันก็แล้วแต่มันจะมีแบบสัญลักษณ์เขาเรียกว่าอะไรหมายเลขรถไฟอะค่ะทุกคน คือถ้าสมมติว่าเราซื้อได้เร็วเราก็จะได้รถไฟที่มันวิ่งเร็ว แต่ถ้าสมมติว่าเราซวยเราก็จะได้รถไฟที่มันวิ่งช้า พักแล้วพักอีกนะคะ ทุกคน แต่ว่าเวลาปกติที่เซลนั่งเร็วที่สุดจากเมืองเซลไปคุนหมิงก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะคะทุกคนแล้วถ้าสมมติว่าเซลโชคร้ายนะคะ ทุกคนก็จะได้นั่งรถไฟที่ค่อนข้างช้า แล้วก็จอดแล้วจอดอีกจอดพักแล้วจอดพักอีกนะคะ ทุกคนก็คือประมาณเกือบเกือบ3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ทุกคนที่เซลเคยนั่งมานะคะ แล้วถ้าเซลโชคร้ายกว่านั้นอีกนะคะ ทุกคนจะไม่ได้นั่งเลย บอกก่อนนะคะ ทุกคนรถไฟที่จีนอ่ะคือมันเป็นที่โดยสารหลักๆของคนจีนเลยนะคะ ทุกคนก็คือรถไฟเนี่ยเพราะฉะนั้นคนจีนจะขึ้นเยอะมากนะคะ ทุกคนแล้วถ้าเราขึ้นวันที่คนจีนใช้งานหรือว่าโดยสารมันเยอะเราจะได้ตั๋วยืนนะคะ ทุกคนตั๋วยืนไม่ใช่ว่าถูกกว่าตั๋วนั่งนะ ราคาเท่ากันค่ะ บอกไว้ก่อนเลย ราคาเท่ากันค่ะ แต่ว่ายืนนะคะ ทุกคนยืนตลอดสาย แล้วเซลเคยดวงซวยสุดๆนะคะ ทุกคนซื้อได้ตั๋วที่มันเป็นตั๋วยืน แล้วได้เป็นรถไฟที่มันวิ่งช้าแล้วจอดแล้วจอดอีกอะทุกคน แบบโอ้โหเซลแทบตายอะทุกคนเซลแบบอะไรจะช้าขนาดนี้คะแทบจะร้องไห้นะคะ ทุกคน แต่ว่าที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือ รถไฟที่จีนนะคะ ทุกคนค่อนข้าง security ค่อนข้างดีเขามีการสแกนกระเป๋านู่นนั่นนี่ก่อนจะขึ้นเครื่องก็คือน้ำหอมหรือว่าสเปรย์โรลออนอ่ะก็แทบเอาขึ้นแทบไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือเซลโดนเอาออกมาบ่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าถ้ามันปริมาณตามที่เขากำหนดนะคะ ทุกคนเขาก็ไม่ได้ให้เราเอาออกเนาะแต่ถ้ามันเกินตามที่เขากำหนดอ่ะเขาจะให้เราเอาทิ้งสำหรับใครที่จะใช้งานรถไฟที่จีนนะคะ ทุกคนที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนเนาะส่วนคนที่เคยใช้งานก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเขาไม่ให้พกน้ำหอมหรือว่าสเปรย์นะคะ ทุกคนขึ้นรถไฟโดยเด็ดขาดนะคะ ถ้ามันเกินปริมาณที่เขากำหนดเนาะก็ต้องวงเล็บด้วยว่าถ้ามันเกินปริมาณเขาถึงไม่ให้พกนะคะ เซลล์ก็คือโดนเอาออกประจำเลยนะคะ และอย่างหนึ่งก็คือรถไฟที่จีนนะคะ ทุกคนเขาค่อนข้างดูแลรักษาดีนะเซลรู้สึกว่ามันสะอาดนะคะ ทุกคนเซลเคยนั่งรถไฟที่ไทยครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วเซลก็เลือกไม่นั่งอีกตลอดชีวิตเพราะว่ามันแย่มากๆเลยนะคะ ทุกคนเซลบอกเลย แต่ว่าที่จีนก็คือดีมากๆ ดีกว่าไทยมาก ๆเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราอาจจะซวยบ้างถ้าเรานั่งติดกับอาอีแล้วก็คนแก่ๆนะคะ ทุกคนก็คือเขาพูดไม่หยุดเลยนะคะ เราไม่มีทางได้พักผ่อนแน่นอนค่ะ <laughs> แล้วก็รถประเภทสุดท้ายก็คือรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ ทุกคนเซลมีโอกาสนั่งจากเมืองที่เซลอยู่ไปเมืองฉางซานนะคะ ทุกคนก็คือว่าราคาพูดเลยค่ะว่าราคารถไฟฟ้าความเร็วสูงที่ประเทศจีนค่อนข้างแพงพูดเลยนะคะ ทุกคนแต่ก็น่าจะถูกกว่าเครื่องบินหน่อยนะคะ ทุกคนมันก็คือเป็นราคาที่ fix นะคะ ทุกคนไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงเหมือนเครื่องบินนะเซลนั่งจากเมืองเซลไปเมืองฉางซานนะคะ ทุกคนใช้เวลานั่งประมาณ 5 ชั่วโมง ค่าโดยสารทั้งหมด 500 เหรียญนะคะ ทุกคนสำหรับเซลคือรถไฟฟ้าความเร็วสูงของประเทศจีนก็คือดีค่อนข้างดีมี security ที่ดี แต่ว่าเซลชอบตรงที่ว่าเขาไม่ได้ fix ว่าเราจะพกน้ำหอมแล้วพกโรลออนหรือว่าพกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสเปรย์นะคะคุณขึ้นได้หมดแล้วก็ไม่จำกัดน้ำหนักด้วยนะคะ ทุกคนคือตอนนั้นนะเซลจะไป เที่ยวที่เมืองฉางซาใช่ไหมแล้วก็เซลจะบินจากฉางซากลับไทยเลยไงแล้วก็ขนกระเป๋าไปอย่างสุดฤทธิ์นะคะทุกคนเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าเซลไม่ชอบตรงที่ว่าเบาะนั่งนะคะทุกคนเนื่องจากมันเป็นการโดยสารที่นานมากๆเลยนะคะทุกคนประมาณ5ชั่วโมงใช่ไหมคือมันนานกว่าที่เซลบินจากกรุงเทพไปเมืองคุนหมิงอีกค่ะทุกคนก็คือการนั่งโดยสารทุกคนมันก็เหมือนเบาะนั่งเครื่องบินเลยนะคะทุกคนคือเอนเบาะได้น้อยมากนะคะทุกคนแต่ว่าเพื่อนเซลบอกว่ามันมี business class ของรถไฟฟ้าความเร็วสูงด้วยแต่ว่าเซลไม่เคยนั่งนะคะทุกคนก็คือนั่งก็คือเอนได้น้อยมากนะคะทุกคนแล้วก็คือแบบทรมานแหละทุกคนถือเป็น5ชั่วโมงเป็น5ชั่วโมงที่ทรมานมากแต่ว่าในความทรมานนั้นมาแลกมาด้วยความที่วิวสวยมากๆเลยนะคะทุกคนก็คือแบบว่าเซลไม่รู้ว่าลู่วิ่งของรถไฟฟ้าความเร็วสูงเขาตั้งใจทำให้มันสูงหรือเปล่าเหมือนชื่อมันนะคะทุกคนก็คือมันจะทำสูงมากแล้ววิวมันจะสวยมากๆวิวเงินล้านนะคะทุกคนก็คือสวยมากๆเลยมันก็ช่วยบรรเทาเรานะคะทุกคนความที่เรานั่งเอือดอยู่บน ตู้รถไฟแต่ว่าเราได้ชมวิวสวยๆมันก็คุ้มนะคะทุกคนอย่างต่อไปก็คือนะคะทุกคนเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินก็แล้วกันนะคะทุกคนรถไฟใต้ดินนั่นแหละค่ะทุกคนคือเซลมีโอกาสนั่งนะคะทุกคนที่เมืองคุนหมิงนี่แหละค่ะทุกคน คือสำหรับเซลเซลชอบนะคือด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องการนั่งรถไฟฟ้าเพราะว่าเราอยู่บ้านนอกใช่ไหมเราไม่มีรถไฟฟ้านั่งนะคะทุกคนเข้ามาในกรุงเทพเซลก็นั่งรถไฟฟ้านะแต่ว่าเซลไม่ค่อยชินอ่ะด้วยความที่เซลรู้สึกว่ารถไฟฟ้าที่ไทยอ่ะมันบอกนะแต่ว่ามันบอกไม่ค่อยละเอียดอะเซลพูดเลยมันบอกไม่ค่อยละเอียดเหมือนรถไฟฟ้าที่จีนสำหรับเซลนะ มันทำให้คนที่บ้านนอกอย่างเราเวลาขึ้นรถไฟฟ้าเราก็ต้องงงแล้วงงอีกนะคะทุกคนแต่ว่ารถไฟฟ้าครั้งเนี้ยที่อยู่จีนนะทุกคนเซลก็นั่งนะคะทุกคนแล้วบอกเลยว่าเขาบอกละเอียดมากเซลก็นั่งปกติเลยมีความสุขแล้วเซลชอบตรงที่ว่า เขามีจอบอกด้วยนะคะทุกคนว่ารถไฟจะมาในอีกกี่นาทีรถไฟขบวนไหนจะมานู่นนี่บอกละเอียดมากนะคะทุกคนคือเซลเป็นคนที่นั่งรถไฟฟ้าไม่เก่งตั้งแต่อยู่ไทยแล้วแต่ไปนั่งอยู่จีนก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องขึ้นรถ เขาเรียกว่าขึ้นขบวนผิดนะคะทุกคนหรือว่าลงขบวนผิดนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องระวังนะคะทุกคนสำหรับใครที่จะโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินของที่ประเทศจีนนะคะคือเขาไม่ให้เอาสเปรย์หรือว่าเอาน้ำหอมขึ้นเลยนะคะทุกคนคือมันต่างจากรถไฟฟ้าปกติไม่ใช่ คือมันต่างจากรถไฟปกตินะคะทุกคนที่ถ้าเกินปริมาณที่เขากำหนดเขาจะไม่ให้เอาขึ้นใช่ไหมแต่ว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะทุกคนคือไม่ให้เอาขึ้นเลยเซลลองแล้วนะคะทุกคนเซลเอาอันที่เต็มขวดขึ้นไปเขาก็บอกให้เอาทิ้งเซลอันที่ครึ่งขวดเข้าไปก็ให้เอาทิ้งเซลอันที่เหลือน้อยมากๆขึ้นไปเขาก็ให้เอาทิ้งก็คือสรุปได้ว่าเขาไม่ให้เอาขึ้นไปเลยนะคะทุกคนอาจจะเป็นเพราะ security ของเขานะคะส่วนค่าโดยสารของรถไฟฟ้าใต้ดินของที่ประเทศจีนนะคะทุกคนมันก็จะมีตามระยะทางแล้วก็ตามราคาที่แตกต่างกันไปเนาะแล้วก็การซื้อบัตรก็จะมีแบบกดตู้เหมือนที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เซลก็ต้องไปแล้วนะคะเป็นคลิปที่ยาวนานมากๆเลยนะคะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่มีคนคอมเมนต์อยากให้เซลเล่าเซลก็จะเล่านะคะทุกคนเอาใจคนที่ติดตามอย่างถึงที่สุดเลยนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เซลด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ใครที่อยากให้เซลทำคลิปอะไรเหมือนคลิปแบบนี้ก็ คอมเมนต์บอกเซลได้เลยนะคะทุกคนถ้าเซลทำได้เซลจะทำให้นะคะแล้วก็ใครที่อยากพูดกับเซลหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดอะไรกันก็ direct IG มาเลยนะคะทุกคนเซลอาจจะตอบช้าแต่ว่าเซลตอบชัวร์นะคะแล้วก็ใครที่ add Facebook ต่อไปก็ inbox มาบอกเลยนะคะทุกคนว่ามาจาก YouTube นู่นนั่นนี่เนาะเพราะว่าปกติแล้วเซลไม่รับคนที่ไม่รู้จักนะคะใน Facebook เนาะไม่ใช่หยิ่งหรือว่าอะไรเนาะว่าใน Facebook เซลค่อนข้างอันตรายนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เซลก็ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบาย